เปิดประตู
คนขี้อยู่จะออกไปเปิดได้ไงเล่าเดี๋ยวขี้เสร็จเดี๋ยวออกไปเปิดให้เข้าใจเปล่า นี่มาห้องน้ำผู้ชายนะออกไปลองนอกไป
ตามมา ไอ้ต๊อก เปิดประตู
อะไรทำไม มีอะไร
กูบอกให้เปิด เปิดประตู
คนขี้อยู่จะออกไปเปิดได้ไงเล่า เดี๋ยวขี้เสร็จเดี๋ยวออกไปเปิดให้เข้าใจเปล่า นี่มาห้องน้ำผู้ชายนะออกไปลองนอกไป
ตามมา
นิ่มเดี๋ยวคุณรอข้างในนี้ก่อนนะเดี๋ยวสักพักเนี่ยคุณค่อยออกไปเข้าใจปะ
ไอ้ต๊อก
อ๋อ พิมพ์เธอจะเข้ามาทำไมในห้องน้ำผู้ชายนะฮะ
หลบไป กูบอกให้หลบ เอ๊ะ น้อยมึงคิดว่ามึงจะหนีกูพ้นเหรอ หยุดนะ เอ๊ะเร็วๆดิ อย่าทำฉันมานะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ อีน่าด้าน พี่ฉันขอโทษฉันขอโทษ
ใจเย็นก่อนนะพิมพ์
ไอ้ป๊อปมึงไม่ต้องมายุ่ง มึงล่านะใช่ไหมฮะ มึงล่านะใช่ไหม ชอบยุ่งกับผัวกูนะใช่ไหมฮะ อีหน้าด้าน ฉันขอโทษฉันขอแล้วฉันทำอะไรฉันเลยนะ กูเคยเตือนมึงละว่ามันมีลูกมีเมียแล้วทำไมมึงไม่ฟังฮะ เอ๊ะมึงถ่ายไว้ อย่าถ่ายฉันเลยนะฉันสัญญาฉันไม่ทำอีกแล้วฉันขอโทษ มึงกลัวเหรอฮะ ที่ตอนมึงแอบกินกับผัวกูอะทำไมมึงไม่กลัว กูจะประจานมึงให้ดังทั่วโซเชียลเลย นี่
พอแล้วพิมพ์พอแล้วเอ็มอยู่ถ่ายนี้ นิ่มหนีไปนิ่ม
อะไรวะ ทำไมในโซเชียลมีแต่คนลุมด่าฉันคนเดียว ทำไมไม่ด่าอีหน้าด้านนั้นอะ นี่
โอ้
เพราะคุณคนเดียวไอ้ผัวเฮงซวยไอ้คนเจ้าชู้
ก็คุณไปทำร้ายเขาก่อน จริงๆแล้วเนี่ยคุณเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำร้ายใครนะเห็นไหมคุณจะประจานเขาแต่กลับโดนซะเอง สมน้ำหน้า
แล้วคุณจะให้ฉันทำยังไงให้อยู่เฉยๆมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นงั้นหรอ
ก็คุณก็อย่าไปทำร้ายเขาสิคุยกันดีๆก็ได้
นี่แน่ แกปกป้องมันเหรอฮะ เรื่องทั้งหมดเนี่ยก็เป็นเพราะแกนั่นแหละถ้าแกไม่สับสนอะเรื่องทั้งหมดคงไม่เกิดขึ้นหรอก
ผู้ชายมันมีกิ๊กอ่ะมันก็เป็นเรื่องปกติปะใครๆเขาก็ทำกัน เอ้านิ่มมาทำไมเนี่ย
อีหน้าด้านมึงมาทำไมวันก่อนมึงยังโดนไม่พอใช่ไหม
ก็ ฉันเอากางเกงในมาคืนให้พี่ป๊อปนะคะ พอดีว่าเมื่อวันก่อนพี่ป๊อปไปปลอบใจฉันที่ห้อง แล้วหลังจากนั้นเราก็ อย่างว่ากันนะคะ
อีกะหรี่อีหน้าด้าน มึงออกไปจากบ้านกูเดี๋ยวนี้เลยนะ
เดี๋ยวก่อนสิคะ จะรีบไล่ฉันไปไหนอ่ะ ฉันยังไม่ได้ใส่กางเกงในให้ผัวพี่เลยนะคะ
กูทนไม่ไหวแล้วเว้ย
พิมพ์
ตบกูได้ตบกูเอา คิดว่ากูไม่มีมือหรือไงฮะ
นี่อีนี่
พอพิมพ์ นิ่มกลับไปก่อนไป
กลับก็ได้
พิมพ์นี่คุณทำอะไรของคุณเนี่ย
มึงมันสมควรตาย ไปกู กูไม่ผิดอีนี่มันมายุ่งกับผัวกูเองมันสมควรตายไปกูไป นี่ฉันฝันไปเหรอเนี่ย ทำไมฉันต้องรอเขากลับมากินข้าวทุกวันแบบนี้เนี่ย ไม่ได้ละ ฉันต้องทำอะไรสักอย่าง
หยุดถ่ายอย่างนี้เลยนะ ไม่งั้นฉันแจ้งความละเมิดสิทธิส่วนบุคคล หยุดนะ
ก็ฟ้องเลยสิ
พิมพ์ คุณมาที่นี่ได้ไงเนี่ย เอ๊ะหยุดถ่ายอยู่นี่นะ พิมพ์มีอะไรเนี่ยค่อยไปคุยที่บ้านดิ
ไม่ ฉันไม่มีอะไรจะคุย ทุกอย่างต้องจบที่นี่วันนี้ เอ๊ ถ่ายต่อไปเลยนะ ไม่ต้องไปสนใจพวกมัน
ป๊อป คุณก็ทำอะไรสักอย่างสิ ให้พวกมันถ่ายอยู่ได้ หยุดนะ
เอ๊ะกูบอกให้มึงหยุดถ่ายไง ไม่งั้นกูจะไม่เกรงใจนะเว้ย
ทำไม มึงจะทำร้ายผู้หญิงเหรอ ก็เอาเลยสิ ไอ้หน้าตัวเมีย ฉันกำลังไลฟ์
ตบนี้สำหรับผู้ชายมากๆไม่รู้จักพออย่างมึง ตบนี้ ให้มึงรู้ว่ากูเจ็บ แล้วมึงไม่ควรจะเล่นกับความรู้สึกของใคร ตบสุดท้าย สำหรับการจากลา พรุ่งนี้ไปเจอกันที่อำเภอนะ แต่เอกับ
ไม่พิมพ์ ผมไม่อยากนะ ผมขอโทษพิมพ์ผมผิดไปแล้ว ต่อไปเนี่ย ผมจะไม่นอกใจคุณอีกผมสัญญาผมสาบาน ผมสาบานนะพิมพ์
ป๊อป คุณจะขอร้องมาทำไมอ่ะไหนคุณบอกว่าคุณจะหย่ากับมันแล้วมาอยู่กับฉันไง
มึงหุบปากไปนะไอ้โง่ มึงฟังกูนะ มึงมันก็แค่ของเล่นกูแค่หลอกฟันมึงเว้ย
ไอ้ป๊อป ไอ้บ้ามึงหลอกฟันกูงั้นเหรอ
พิมพ์อย่าหย่ากับผมเลยนะผมรักคุณจริงๆนะพิมพ์
โอ้ที่รัก ร้องเป็นหมาเลยนะ น่าสงสารจัง ถ้าคุณไม่ยอมหย่า ฉันจะเอาคลิปนี้ ไปจ้างทนายมาฟ้องหย่ากับคุณ อย่าให้เรื่องมันขึ้นโรงขึ้นศาลเลยนะ เพราะมันเสียเวลา เพราะยังไง คุณก็แพ้อยู่ดี
พิมพ์ไม่นะพิมพ์